บริจาคเลือดมา
อ๋อใช่ไปบริจาคเลือดมาครับขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้ คือจริงๆนัดกับเจมไว้ทุกๆ3 เดือนแต่ว่าล่าสุดน้องเจมดันติดงานไม่ว่างก็เลยต้องไปก่อนก็ ตั้งใจจะทำทุกๆ3 หรือ 4 เดือน เรียกว่าอาจจะปลุกกระแสเบาๆแต่โดยส่วนตัวแล้วทำแล้วรู้สึกดีแล้วถ้าเกิดว่าทำแล้วทำให้คนที่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปทำตาม ก็จะยินดีมากๆเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งแหละ แล้วก็รอบหน้าช่วงประมาณอาจจะเป็นช่วง กลางๆเดือนสิงหาถ้าใครสะดวกล็อกคิวไว้เนิ่นๆรอบหน้าอาจจะบอกว่าเผื่อจะไปบริจาคเลือดด้วยกันจริงๆคิดโปรเจกต์กับเจมไว้เหมือนกันว่าอยากทำเรื่องนี้ก็ เชิญชวนครับผมว่าเจ็บแป๊บเดียว แล้วมันอิ่มใจแล้วมันได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์
จริงๆรู้สึกไงแบบได้ช่วยคนไปในตัว
ใช่อันนี้ผมว่าสำคัญนะ หลังจากที่คุณยายเคยเข้าโรงพยาบาลแล้วเราเห็นภาวะของการขาดเลือด รอเลือดเนี่ย มันจำเป็นขนาดไหนโดยเฉพาะพอตอนนี้พอเรื่องโควิดเริ่มซาใช่ไหมครับ คุณหมอบอกห้องผ่าตัดเริ่มกลับมาทำงานเหมือนเดิมแล้วดังนั้นคนที่ผ่าตัดก็เยอะขึ้นดังนั้นความต้องการเลือดก็ต้องมากขึ้นถูกไหมเรื่องแบบนี้ถ้าใครที่ไม่เจอกับคนที่เรารักเราอาจจะไม่ตระหนักอย่างแท้จริงผมมาเจอมาแล้วแล้วผมก็แบบ เข้าใจและเห็นอกเห็นใจคนที่ต้องรอและไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันทำได้ง่ายมากเลยเจ็บแป๊บเดียวเอง ก็อยากจะเป็นคนที่ เป็นตัวอย่างก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเห็นแล้วรู้สึกอยากทำตามผมก็ยินดีเพราะว่าผมตั้งใจอยู่แล้วว่าจะทำตลอดทุกๆ 3-4 เดือน
คือตอนนี้คิดกับเจมว่าอยากร่วมมือกันทำโปรเจกต์เพื่อแฟนๆด้วย
ใช่เพื่อแฟนๆด้วยเพื่อใครก็ตามที่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดโปรเจกต์มันจะเป็นรูปเป็นร่างก็เมื่อไหร่ก็ค่อยว่ากันนะเพราะยังไงเราทำตลอดอยู่แล้วตั้งใจแบบนั้น
เชิญชวนแล้วกันค่ะใครที่สนใจ
โอเคก็เชิญชวนนะครับสำหรับ ใครที่มีร่างกายแข็งแรงผ่านเกณฑ์น้ำหนักถึงอะไรเงี้ยครับก็เชิญไปบริจาคเลือดนะครับเรียกว่าเป็นขาประจำเลยก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ ค่อนข้างขาดเลือดมากๆเลยทุกๆโรงพยาบาลนะครับไปที่สภากาชาดก็ได้หรือว่า โรงพยาบาลไหนที่แบบเปิดรับบริจาคเลือดใกล้ๆบ้านก็ไปได้ก็เชิญชวนครับผม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ